สวัสดีครับผมพี่น้องปองปายสุภสุคน มื้อนี้คือเอาคือเดิมครับพี่น้อง หลังเลิกงานครับพี่น้องเอ้ย บ่าวสนกะ หาเลาะห้วยเลาะห้องครับ อ่างเก็บน้ำห้วยโป่งครับพี่น้องเอ้ย คือเอาคือเดิมครับหายิงปูยิงปลาครับ หาอยู่หากินครับพี่น้อง นี่ครับอาวุธประจำกายพี่น้องเอ้ย นี่ครับ มันสิมันวะพี่น้อง แต่ว่าวิวดีๆพี่น้องแถวนี้ บรรยากาศแจ่มใสครับสดชื่นยามมื้อเช้าครับ ที่ย่างหายิงไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย ย่างจะข้าวมันสิกลับครับหาอยู่หากินพี่น้องเอ้ย กระเทียนมันไปะพี่น้องไปกันเฮา ไปพี่น้อง แป๊บนึงพี่น้อง สวยๆยั่วๆชนครับพี่น้อง ยั่วๆครับไอช่อนไอช่อนไอช่อน ยั่วๆครับแต้มแรกมันมัน หาอยู่หากินพี่น้องเลย ใส่โล่ครับพี่น้องเลยโล่กลัวๆนี่ครับ อาวุธประจำกายพี่น้อง มันมันๆยั่วๆพี่น้อง